สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เมื่อคืนนี้นะครับบอสโจเราก็ได้โพสต์อีกแล้วนะครับ เราเว้าถึง เราโพสต์ถึงศิลปินนะครับ ศิลปินถ้าใครคิดว่าตัวเองมีฐานเสียง และเก่งอยู่แล้ว เปิดช่องทำเพลงหรือสร้างวงเองเลยครับ ไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร ไม่ได้เป็นลูกทีมใคร และไม่ต้องมาสมัครกับพ่อโจ หรือไม่ต้องมาสมัครกับวงสาวน้อย ก็คือที่นี่ ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมาย แต่ที่นี่ต้องบอกกันได้ คนทนกันได้ เพราะกฎระเบียบระบบของวงมี หรือที่เรียกว่าต้นสังกัด ที่ยืนหยัดมาถึง สี่สิบเอ็ด ปี จนมาถึงรุ่นผมบริหาร เห็นมาเยอะ เก่ง ไม่มีวินัย ยืนเวทีไหนก็ไม่นาน เก่งดัง ปัง ไม่รู้ผู้สร้าง ไม่มีทางยืนนาน เดี๋ยวก็ร่วงโรย นะครับ เล่ากับโพสต์ลงโซเชียลนะครับ นี่ เราบอกถึงไผนะครับ เราบอกเตือนสติไผนะครับ เราก็ต้องหัวหยังอีกแล้วล่ะครับ หรือว่ามีคนไปกระแนะกระแหนเล่าอีก หรือบ่เห็นให้เราได้โพสต์เนาะ ศิลปินนะครับ ที่คิดว่าเจ้าของเก่งนะ ที่คิดว่ามีฐานเสียงหลายๆนะครับ มีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆนะครับ เพิ่นแนะนำให้ไปเฮ็ดเองครับ เฮ็ดเพลงเอง เปิดช่องเฮ็ดหยังเองนะครับ ก็สิคือ อั่น ศิลปินที่เราเห็นนะครับ เพลงใน YouTube อ่า เฮ็ดเพลงใน YouTube เฮ็ดเพลงในสังคมโซเชียลนะครับ แล้วก็ลงนะครับ เอิ้นยอดวิวต่างๆนะครับ นั่นก็คือคนที่เขาอยากเฮ็ดนะครับ อยากเปิดอยากหยังโดยที่บ่ต้องหวังพึ่งพาจากผู้ใดนะครับ ในการเป็นตัวเอิ้นนะครับ เขาใช้ความสามารถในการดึงดูดนะครับ ในการเฮ็ดผลงานลงนะครับ เพื่อดึงดูด เอฟ ซี แฟนคลับเองนะ แต่นะครับ เราโพสต์นี่ก็คือหมายความว่าคนที่สิเข้ามานะครับ คนที่คิดว่าอยากสิเข้ามาเพื่อที่เอาฐานเสียง เอฟ ซี สาวน้อยนะครับ สิมาสมัคร แต่ว่าขอ ขอแบบเฮ็ดงานเป็นของ เป็นของเจ้าของแบบอยากเฮ็ดเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นตัวของเจ้าของโดยที่บ่อยากให้ทางวงนะครับ เข้ามาวุ่นวายนะครับ อยากเฮ็ดหยังก็ได้นะครับ จั่งซี้นะครับ เลาบอกให้ไปหาเฮ็ดเอาเองโลดนะครับ บ่ต้องมาสมัครกับเลานะครับ บ่ต้องมาอยู่กับสาวน้อยนะครับ แล้วก็เลาก็เป็นการเตือนลูกวงพร้อมนะครับ ไผที่ยังมีความคิดว่าเป็นสมาชิกสาวน้อยแล้วนะครับ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะครับ ต้นสังกัดหรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าพ่อโจบอกให้เฮ็ดหยังก็บ่อยากเฮ็ดนะครับ บ่อยากให้ความร่วมมือ กฎระเบียบวินัยที่วงมีก็บ่เคร่งครัดนะครับ เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่นะครับ จั่งซี้นะครับ เลาเตือนสติว่าให้ไปเฮ็ดเอาเองนะครับ เฮ็ดวงเองนะ เฮ็ดเพลงเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็รู้อยู่นะครับว่าระเบียบของวง กฎระเบียบของวงมันเป็นแบบใดนะครับ อ่า งานของวงมันมีอิหยังแหน่นะครับ เนื่องจากว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นวงที่ฐานเสียงทางโซเชียลนี่หลาย ผู้ติดตามหลายนะครับ จั่งซั้นสิเฮ็ดเงียบเงียบเงียบ ทีมงานสิอยู่กันแบบเงียบเงียบ เฮ็ดแบบเงียบ บ่ได้เฮ็ดโซเชียลหรือเฮ็ดหยังให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ แบบอยู่แบบเป็นศิลปินแบบที่อยู่แบบส่วนตัวส่วนตัว บ่เผยแพร่งานเจ้าของ บ่อัปเดตงานเจ้าของ บ่เฮ็ดหยังให้แฟนคลับเจ้าของเบิ่งนี่ มันก็สิมีผลกับฐานเสียงนะครับ ฐานเสียงของเจ้าของนะครับ เลาก็เตือนไว้นะครับว่าเลาพาเฮ็ดโซเชียล เลาพาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่ก็ต้องพากันพยายามเฮ็ดนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชื่นชมผลงามนะครับ บ่ได้หนีหายไปเบิ่งคนอื่น ไปเบิ่งศิลปินผู้อื่นแบบ คือแนวคิดในการเตือนสตินะครับ แล้วก็เป็นการบอกเปรยๆสำหรับคนที่คิดสิเข้ามา แต่ว่าบ่อยากอยู่ในกฎระเบียบของวงพวกนี้นะ ก็ให้คิดซะก่อนนะครับ ก่อนสิเข้ามา เพราะว่าอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าก็ต้องพยายามนะครับ สร้างตัวตนให้เจ้าของนะครับ เพราะว่าแฮ่งศิลปินทุกคนมีฐานเสียง เอฟ ซี หลายนะครับ มีแฟนคลับหลาย แล้วก็อัปเดตตัวตนทางโซเชียลหลายๆนี่ มันสิเป็นผลดีกับวงนะครับ เลาก็บ่แม่นว่า อยากให้ศิลปินดังอยู่คนสองคนนะครับ เลาก็อยากให้ดังทุกคน มีตัวตนทุกคน มีฐานเสียงทุกคนนะครับ เพราะว่าแฮ่งดัง แฮ่งมีฐานเสียงหลาย มันก็มีผลต่อวงนะครับ เป็นการกระจายฐานแฟนคลับออกไปอีกนะครับ บ่แม่นว่ามีแต่อยู่ส่ำฐานเสียงอยู่ส่ำนี้นะครับ แล้วก็เลาก็อยากเฮ็ดผลงานเฮ็ดเพลงให้ซุคนคือกันนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับ แฟนคลับบ่ค่อยหลาย ฐานเสียงบ่ค่อยหลาย เฮ็ดไปก็คือการลงทุนนะครับ มันก็บ่คุ้มค่าเพื่อที่เพิ่นสิลงทุนนะครับ เลาก็พยายามให้ศิลปินนี่อัปเดตผลงาน ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ เล่นโซเชียลนะครับ บ่อยบ่อยนะครับ เพราะว่าโซเชียลนี่นะครับ คันคนเฮ็ดโซเชียลนี่สิรู้นะครับว่าคันแม่นว่าเจ้าเงียบหายไปบ่อัปเดตผลงานบ่อิหยังนี่นะครับ การดันของระบบโซเชียลหรือเราเอิ้นว่า เอ ไอ นี่ครับ บ่ว่าทุกโซเชียลนะครับ มันก็สิบ่ดันนะครับ ผลงานเจ้าของลงโดนโดนมาลงนี่นะครับ พอมาลงปั๊บนี่ยอดวิวมันก็สิน้อยนะครับ บางคนนี่ เอฟ ซี ก็ท่าแล้วท่าอีกท่าจนเบื่อนะครับ บ่มีนะครับ บ่มีผลงานให้เบิ่งเขาก็หนีหายไปช่องทางอื่น ไปเบิ่งผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของเลานะครับ เป็นหยังเลาพยายามให้ทุกคนได้เฮ็ดโซเชียล อัปเดตโซเชียลลงดู๋ดู๋นะครับ เพื่ออะไร เพื่อเลี่ยงกระแสของระบบโซเชียลในช่องของเจ้าของนั่นล่ะนะครับ ให้มันสามารถ เอ ไอ มันสามารถตรวจจับแล้วก็ผลักดันนะครับ งานของในช่องเจ้าของในโซเชียลเจ้าของให้ระบบมันรันไปเรื่อยเรื่อยนะครับ บ่แม่นว่าเงียบหายเงียบหาย ก็มันก็สิคือเครื่องจักรนะครับ คือรถยนต์คืออิหยังพวกนี้ คันแม่นว่าเราจอดถิ้มไว้หรือว่าเราบ่เปิดใช้งานบุ ดู๋ดู๋นี่นะ เวลาเราสิมาเปิดเทื่อหนึ่งเนี่ยนะครับ ลางเทื่อก็เครื่องสตาร์ตบ่ติดนะครับ มีปัญหาเสื่อมพวกนี้ เห็นบ่มันก็คือกันกับโซเชียลหั้นล่ะ คันเราเงียบหายไปนี่บ่ลงเลยนี่นะครับ มันก็สิเป็นจั่งซั้นนะครับ เราสิมาลงเทื่ออีกเทื่อหนึ่งนี่ ระบบ เอ ไอ มันก็บ่บ่ดันนะครับ บางคนก็สิน้อยใจว่าบ่ลงถ่ายคลิปเป็นสิบคลิปแต่ยอดวิวน้อยนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติระบบ เอ ไอ นะ มันก็บ่แม่นว่ามันสิดันทุกคลิปนะครับ ยกตัวอย่างคลิปของพ่อกรรชัยพู้นนะครับ บางคลิปนะครับ ในมื้อนั้นบางคลิปก็คนเบิ่งบ่หลายนะครับ บางมื้อคนเบิ่งก็หลายนะครับ บางคลิปก็แตกตลอดนะครับ คนเบิ่งหลายตลอดนะครับ นะครับ บางมื้อก็คนเบิ่งหลายเป็นบางคลิปนะครับ แต่สิ่งที่พ่อกรรชัยเลาเฮ็ดคือขยันลงขยันถ่ายนะครับ บ่ได้สนใจยอดวิวเลาถ่ายลงถ่ายลงถ่ายลงเห็นบ่นะครับ นี่คือสิ่งที่เลาบ่มีทางที่จะเลิกคิดแนวนี้นะครับ ถ่ายลงตลอดนะครับ นี่ตัวอย่างที่เห็นนะครับ